สวัสดีค่ะ หอมอบอวลไปทั่วทั้งบ้านเลยค่ะ อยากให้ท่านผู้ชมได้กลิ่นหอมนี้จังเลย กลิ่นหอมของดอกกุหลาบชัวเอม หอมมากค่ะ ถ้าสกัดเป็นน้ำหอมแล้วนำไปวางในตู้เสื้อผ้าคงจะดีมากๆเลยค่ะ แต่ท่านผู้ชมรู้ไหมว่าก่อนหน้านี้กุหลาบที่ปลูกเนี้ยใกล้จะตายแล้วค่ะ แถมยังไม่มีดอกด้วยนะคะ ออกดอกแต่ละทีดอกก็จะเล็ก ดำ เหี่ยว แล้วก็เป็นโรคค่ะ แถมยังมีแมลงศัตรูพืชด้วยนะคะ นี่ค่ะเก็บภาพมาให้ดู เชื่อไหมล่ะคะ วันนี้ก็เลยนำวิธีแก้มาฝากค่ะ เพราะว่าทำแล้วได้ผลจริงๆ และก็นำเคล็ดลับการตัดดอกกุหลาบปักแจกันแบบเหี่ยวช้ามาฝากด้วยค่ะ เรื่องที่หนึ่งนะคะ คือเรื่องทั่วไปที่ต้องรู้เกี่ยวกับกุหลาบ ต้นกุหลาบเขาชอบแสงแดดค่ะ โตดีในอากาศเย็น ไม่ชอบฝน เพราะฝนทำให้เกิดโรคง่าย กุหลาบชอบดินร่วน ระบายน้ำดี ระบายอากาศดี อุดมสมบูรณ์ด้วยแร่ธาตุ ดังนั้นต้องใช้ดินร่วน ใบไม้ผุ ปนกับทราย หนึ่งส่วน ปุ๋ยคอก หนึ่งส่วน ขุยมะพร้าว สองส่วน แกลบดิบ สองส่วน และใช้กระถางทรงสูง เจาะรูที่ก้นด้านล่างด้วยค่ะ ต่อมาเป็นเรื่องของน้ำค่ะ หนึ่ง ควรรดน้ำเฉพาะโคนต้นเท่านั้น สอง รดน้ำเบาๆ แต่ให้ชุ่ม ไม่ให้ดินกระเด็น สาม รดน้ำวันละครั้ง หรือดูตามสภาพดิน อากาศเป็นหลัก เพื่อไม่ให้ดินแห้งหรือน้ำแฉะอยู่ตลอดเวลา ต่อมาเป็นเรื่องของปุ๋ยค่ะท่านผู้ชม หนึ่ง ปุ๋ยคอก ช่วยเรื่องดินแข็งได้ค่ะ ใช้สลับกับปุ๋ยเคมี เช่น ทุกๆ เจ็ดถึงสิบห้า วันเป็นต้นนะคะ หรือจะใช้ปุ๋ยหมัก ปุ๋ยไส้เดือน ปุ๋ยละลายช้าอย่างเช่น ปุ๋ยออสโมคอสก็ได้ค่ะ สอง เราจะเพิ่มแคลเซียมและแมกนีเซียม ช่วยแก้เรื่องความเป็นกรดจากปุ๋ยเคมีค่ะ และ สาม ใส่ปุ๋ยแล้วควรจะรดน้ำทันที เพื่อให้ปุ๋ยเขาละลายอย่างทั่วถึง ไม่ให้เกิดความเสียหายต่อราก ข้อที่สี่ ควรจะใส่ปุ๋ยเคมีในปริมาณที่เหมาะสม เพื่อไม่ให้เกิดขอบใบไหม้แล้วก็ตายได้ค่ะ ข้อที่ห้า เทคนิคการให้ปุ๋ย ถ้าต้นกุหลาบเขายังเล็กๆ เราก็เน้นปุ๋ยไนโตรเจนสูง พอต้นกุหลาบต้นใหญ่ออกดอก เราก็ใช้ปุ๋ยที่มีธาตุอาหารครบถ้วนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไนโตรเจน ฟอสฟอรัส แล้วก็โพแทสเซียม และพรวนหน้าดินแบบตื้นๆ ไม่ให้กระทบกระเทือนรากนะคะ แล้วนำปุ๋ยโรยรอบๆโคนต้น โดยห่างจากโคนต้นประมาณ สี่ นิ้ว แล้วรดน้ำตามให้ชุ่ม การเปลี่ยนดินทุกปีจะดีต่อกุหลาบค่ะ เรื่องต่อมาก็คือเรื่องของการตัดแต่งกิ่งค่ะ หนึ่ง ควรตัดแต่งกิ่งปีละสองครั้งในช่วงหนาวก็คือตุลาคม ช่วงก่อนฝนก็คือเมษายน เพื่อให้ต้นกุหลาบเขาตั้งพุ่มใหม่ พุ่มกุหลาบควรจะโปร่งไม่สูงมากจนเกินไป เพื่อสะดวกต่อการดูแลรักษาและกระตุ้นให้เกิดกิ่งกระโดง เมื่อต้นกุหลาบได้รับแสงแดดเต็มที่ เขาก็จะให้ดอกที่สม่ำเสมอตลอดทั้งปี ข้อสอง การตัดแต่งกิ่งลีบ เล็ก กิ่งที่เป็นโรค บิดงอ กิ่งที่ง่ามแคบ หรือกิ่งที่พุ่งเข้าไปในพุ่ม กิ่งแก่ที่ไม่แตกยอดไม่ออกดอกอีก ทิ้งไปนะคะ ข้อที่สาม ตัดดอกที่โรยออกด้วยค่ะ เพื่อไม่ให้เสียอาหารเฉยๆ แต่ควรจะสังเกตด้วยนะคะ ตรงยอดนั้นอาจจะมีช่อดอกอยู่ค่ะ เมื่อกุหลาบเริ่มแตกตาใหม่นะคะท่านผู้ชม ควรบำรุงใบด้วยนะคะ เพื่อให้เขานำอาหารไปสร้างกิ่งกระโดง แล้วเราจะได้ดอกกุหลาบดอกใหญ่ก้านยาวค่ะ ต่อมาเป็นวิธีการตัดดอกกุหลาบไปปักแจกันค่ะ ควรจะตัดดอกกุหลาบด้วยกรรไกรตัดกิ่งนะคะ การตัดใบแล้วก็หนามสามในสี่ของก้าน และตัดกิ่งใต้น้ำช่วยให้ดอกไม้สดชื่นกว่านะคะ และเมื่อตัดดอกแล้วนะคะ ก็ให้นำไปแช่น้ำทันทีค่ะ ให้ตัดตอนเช้าหรือว่าเย็น ก่อนที่จะตัดดอกให้รดน้ำก่อนนะคะ ควรจะตัดก้านดอกแนวเฉียงค่ะ ถ้ามียางก็ให้นำกิ่งไปจุ่มลงไปในน้ำอุ่นเพื่อละลายค่ะ วิธีการทำน้ำแช่ดอกไม้ในแจกันให้สดนานมากนะคะ วิธีการทำก็คือนำน้ำสะอาดค่ะ มาผสมกับน้ำตาลทรายหนึ่งช้อนชา และผสมกับยาพาราเซตามอล ยาแก้ปวดนะคะ บดให้ละเอียดครึ่งเม็ด และผสมกับน้ำยาล้างจานนิดหน่อยหยดลงไปค่ะ จากนั้นก็เขย่าให้เข้ากัน แล้วก็นำดอกไม้แช่หรือปักลงไป จากนั้นจะใช้เหรียญสลึงนะคะ ช่วยชะลอความเหี่ยวเฉาของดอกไม้ได้อีกด้วยนะคะ เหตุผลที่เขาใช้เคล็ดลับนี้ในการปักดอกไม้ในแจกันนะคะ ก็เพราะว่าน้ำตาลถือเป็นอาหารชั้นดีของดอกไม้ค่ะ ส่วนยาพาราเซตามอลก็จะช่วยป้องกันการคายน้ำค่ะ และน้ำยาล้างจานจะช่วยยับยั้งการเน่าของดอกไม้ได้นั่นเองค่ะ ดังนั้นลองทำดูนะคะท่านผู้ชมมันดีจริงๆค่ะ ดอกไม้ปลูกเอง สวยสดชื่น ปลอดภัย จัดแต่งบ้านพักอาศัยให้น่าอยู่ หรือใส่แจกันถวายพระก็ได้นะคะ จะอยู่ได้นาน บางครั้งเห็นดอกไม้สวยๆ ก็อยากจะให้สดสวยนานๆ ยิ่งช่วงนี้ฝนตก ถ้าเมื่อไหร่ดอกโดนฝนนะคะ ก็จะดำ ใช้วิธีนี้เลยค่ะ ท่านผู้ชมคะ ถ้าเกิดดอกกุหลาบที่บ้านท่านผู้ชมมีปัญหาดังกล่าวข้างต้นนะคะ ก็ขั้นแรกก็ให้เปลี่ยนดินค่ะ แล้วหลังจากนั้นก็ทำตามขั้นตอนที่ sarathai บอกมานะคะ รับรองค่ะ จะได้ดอกกุหลาบแบบนี้เลยค่ะ นอกจากนี้แล้วนะคะท่านผู้ชมยังต้องดูแลเรื่องของวัชพืชค่ะ ถ้ามีก็ต้องถอนทิ้งนะคะ รวมถึงแมลงต่างๆด้วยนะคะ แมลงต่างๆเนี่ยตัวร้ายเลยนะคะ ที่จะทำให้ดอกกุหลาบของเรามีตำหนิค่ะ ถ้าเจอก็ต้องหยิบทิ้งนะคะ แล้วอาจจะโรยสารกำจัดแมลง แล้วรดน้ำเพื่อให้สารกระจายให้ทั่วแบบนี้ก็ได้ค่ะ กราบขอบคุณสำหรับการรับชม กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ sarathai สวัสดีค่ะ